เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
13:13 น.กองบัญชาการตำรวจนครบาลจัดกำลังเต็มอัตรากว่า 14,000 นายดูแลความสงบเรียบร้อยคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่การข่าวยังปกติมีการชุมนุมแต่ไม่น่ากังวล 13:26 น.บขส.เผยยอดการเดินทางช่วงปีใหม่ 30 ธันวาคมกว่า 80,000 คนไม่มีตกค้างใช้รถ 6,379 เที่ยวเตรียมแผนรับกลับ 2-3 มกราคม 13:35 น.พลเอกประวิตรขอบคุณ1ปีร่วมทำลายเครือข่ายยาเสพติดสั่งเฝ้าระวังปีใหม่ย้ำปี 65 ร่วมทำสังคมให้ปลอดยา 13:44 น.กรย้ำจุดยืนพรรคกล้าสอดคล้องกับหลักปรัชญาประชาธิปไตยพร้อมอวยพรปีใหม่ให้ประชาชนล่าสุด 13:50 น.สรวิทย์ ลิมปะรังสีโฆษกศาลยุติธรรมแจ้งเหตุชายอ้างเป็นรองอธิบดีเมาขับรถชนกู้ภัยแล้วหนีรอสอบข้อเท็จจริงรอบด้าน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup